สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Channel ท้าทายนะครับ และผมกำลัง จะมาเล่นเกม Shelter นะครับ ซึ่งเป็นตัว demo อยู่ในขณะนี้นะครับ ตัวเกมจริงจะ ขายวันที่ 22 ตุลาคม 2563 นะครับ เพื่อนๆคนไหน ที่อยากจะทดลองเล่นก็สามารถโหลด มาเล่นฟรีก่อนได้นะครับ เป็นเกมแนว Survivor ที่ เล่นคนเดียวนะครับ ประมาณว่า คราฟของคล้ายๆ Stardew อะไรแบบนี้หรือเปล่า เป็นธีมแบบ ธีม 64 บิตเนาะ อันนี้เป็นเด็กผู้หญิง <laughs> หรือเปล่า แล้วก็มีแมว เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับ อันนี้คือ อ๋อ ให้สร้างตัว โอเค ตัวละครเป็นแบบมีผู้ชายกับผู้หญิง อันนี้ผู้ชายใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง เปลี่ยนทรงผมได้ มีผู้ชายด้วย แต่ แบบตัวเกมแบบ ส่งให้เราเป็นผู้หญิงอะ เราก็จะเป็นผู้หญิงนะ ชื่อว่า อะไรดีอะ ผู้หญิง ที่แบบเอาตัวรอดก็ต้องเป็น girl อะไรดีอะ happy girl แล้วกัน happy girl happy girl เอาผมสีเอาดิบสีผิว ทรงผม เอาทรงนี้แล้วกัน คืออันนี้คือทรงหางม้าใช่ไหม มีแบบผูกข้างหลังใช่ไหม โอเค ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมพวก คราฟของอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากเป็นแบบ ผมชอบเล่นแบบอะไรที่แบบ ชูตติ้งอะไรแบบนี้มากกว่า โอเค แล้วก็เข้ามาอยู่ในเกม มีขวานให้ มีผลไม้ ไอ้พวกนี้เขาจะบอกนะครับว่า เราสามารถ ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่า หน้า interface มีอะไรบ้างดีกว่า ตัว I จะเป็นเปิดกระเป๋านะครับ กระเป๋ามีอะไรบ้าง มีชุด มีหมวก แจ็คเก็ต กางเกง อันนี้อะไร Fish bag อ๋อ กระเป๋า ไอกระเป๋าอันเนี้ย แล้วก็มีปืน SM 60 Pistol Attack 10 Cooldown อ๋อโอเค มีกระสุน20นัด ต้องได้ยิงผีแน่นอนแบบนี้ ก็อันนี้เพิ่งเก็บมาเป็นผลไม้ อ๋อ15แล้วก็กระหาย5 ได้ โอเค อ้าวฝนตกเหลือมาแบบนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้เวลา7โมงเช้า7โมง7โมงครึ่งครับ แล้วก็อันนี้เราดูเป่าไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดู C ก็จะบอกว่าอะไรที่เราคราฟอะไรบ้าง Stone X อันนี้เรามีแล้วเดี๋ยว ต้องไปหา ตัดโอเค ตัดก็กดคลิกซ้ายธรรมดา มันจะไม่เหนื่อยใช่ไหม อันไหนขีดเหนื่อยอะ Crossbow แล้วก็เป็น Workbench เดี๋ยวเราหาไม้ไปก่อน น่าจะต้องได้ใช้เยอะแน่นอน ตีไหมครับ แล้วหินตีได้ไหมอ่ะ โอเค ตีได้ หวานก็มีเวลาจำกัดด้วยนะ ตีก่อนตีก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดูอันนี้เลย แท็บเล็ตเนี่ย แท็บเล็ตก็จะเป็นค่า สถานะต่างๆครับ ก็จะมีขีดเลือดของเราเนาะ แปลว่าเต็ม100ตอนนี้เราก็ยังไม่โดนอะไรกัด อ๋อ นี่ไง อันนี้คือ กระหายน้ำแล้วก็อาหารใช่ไหม แล้วขีดเขียวคืออะไร ยังไม่รู้อ่ะ อ๋อ ก็จะมี Attack ค่าโจมตี ตอนนี้เราโจมตี1ค่า Defense ป้องกัน4 แล้วก็ความเร็วในการคราฟ100นะครับ แล้วก็ ความเร็วในการเดิน105 Lucky อันนี้โชคเนาะ โชค100 แล้วก็คราม อันนี้เป็นแปลว่าเสน่ห์เปล่าอ่ะ น่าจะเสน่ห์นะ110 มันเหมือนกับเราต้องสานสัมพันธ์กับเพื่อนในเกมมั้ง เพราะว่าอันนี้มัน ในตัวเกมใน Steam มันบอกว่าเป็นผู้เล่นคนเดียวนะครับ น่าจะคล้ายๆ Stardew แหละ แล้วก็อันนี้ status เนาะ แล้วก็นี่ไง ก็จะมีเพื่อน ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้จักใครเลย โอเค อ๋อ อันนี้ก็จะ บอกว่าเรา สามารถทำอะไรได้บ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็นแผ่นไม้ เดี๋ยวนะ โอ้ แผ่นไม้ แผ่นไม้นี่ ไปหลายทางเลย มีกิ่งไม้ กิ่งไม้กับ crossbow ไปโล โอเค อันนี้อะไรเตาอบเนาะ แล้วเตาอบจะทำ charcoal แล้วก็ iron เนี่ย โอเค ไปคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็แมปยังเปิด ยังกดไม่ได้ โอเค นี่เป็นแจ้งเตือนที่มันขึ้นด้านซ้ายเราเนาะ ตอนนี้ 10 โมงเช้าแล้ว เวลาผ่านไปไวมาก เราต้องคราฟแผ่นไม้ก่อน รู้สึกว่าต้องใช้เยอะแน่เลยอะ เพราะว่าตะกี้เห็นโยงไปได้หลายทางเลย ก็จะบอกว่า อ๋อ แล้วก็คราฟอย่างอื่นได้ โอเค ฝนตกตอนนี้น่าจะก่อไฟไม่ได้ คราฟไปก่อน ให้หมดเลย ไม้หมดแล้ว อันนี้บ้านเราเหรอ เชลเตอร์เราใช่ไหม อ๋อ กด E เข้าไป E เข้าไปก็เช็คบ้านเรา เอ้ย เดี๋ยว ขอปิดก่อนเดี๋ยวกลัวซอมบี้เข้ามา ก็จะมีโล่งๆ เราคราฟของลงที่นี่เลยใช่ไหม น่าจะใช่นะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนหรือห้องน้ำไม่แน่ใจ <laughs> ห้องน้ำเปล่าวะ พื้นกระเบื้องแบบนี้ห้องน้ำได้เลย โอเค แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือดื่มน้ำ แล้วดูค่า status ว่าเราอยู่น้ำเปล่า กดตัว T อ๋อนี่ไง น้ำเราเต็มละ ง่วง เรายังไม่ง่วง เราต้องนอนยังไงวะ ต้องทำที่นอนใช่ไหม โอเค ออกไปหาทำอะไรก่อนแล้วกัน ก็สร้างอะไรอ่ะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เป็นโต๊ะทำงานน่ะ น่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า โอเค อ๋อ นี่ไง เราสามารถทำของเพิ่มได้นะ ไหนอ่ะ อ๋อ พอครับ เสร็จปุ๊บ ของก็จะเด้งเข้าตัวเราแบบนี้ครับ แล้วก็กดเลข3ใช่ไหม มันอยู่เลข3 กดเลข3 อ๋อ นี่ไง โอเค โต๊ะทำงานเหรอ โต๊ะทำงานก็ไม่ควรอยู่ข้างซิงน้ำเปล่าวะ โต๊ะทำงานก็ต้องอยู่นี่เลย อยู่กลางเลย <laughs> ไม่เอา อยู่นี่เลย นี่แล้วกัน โอเค มันก็กดตัว E อ๋อ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา เตาอบเหรอ General Workbench อันนี้คือที่เราคราฟไปที่ใช่ไหม แก้วน้ำ บอนไฟ ดาวเวอร์ อันนี้มันคืออะไรอะ ดาวเวอร์นี่มัน เอาไว้แบบล่างแบบแปลนอะไรสักอย่างหรือเปล่า แปลผิดขออภัยด้วยครับ คือผมแปลได้คร่าวๆอ่ะ เราต้องไปเอาไม้อีกว่ะ ไม้ยังไม่พอ ก้อนหินด้วย ผลไม้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว เอาควานหาย อ๋อ กดตัวเลขหนึ่ง โอเค บ่ายหนึ่งละ เวลาผ่านไปไวมาก เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยว ตอนกลางวันซอมบี้ยังไม่มาหรือเปล่าอ่ะ ใช่ไหม เรายังไม่ได้เดินสำรวจนะครับ เพราะว่า ยังไม่ค่อยพร้อม แต่เราก็ มีทั้งปืน มีทั้งขวาน คอสโบ ต้องทำคอสโบ โอเค ไปไปไป มีรั้วกั้น ฝั่งนู้นมีซอมบี้ไหม ของเนี่ย เห็นผลไม้มันตกจากต้นนี้ใช่ไหม เป็นแอปเปิลหรือเปล่าเนี่ย เราจะตัดต้นที่เป็นผลไม้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่เสียแรงเปล่า จะได้ทั้งผลไม้กับกิ่งไม้เลย เดี๋ยวก็ได้อย่างนั้น ไปเรื่อยครับ ได้มาพอสมควรแล้วเราไป ใกล้ๆบ้านเราดีกว่า ก็ครับ มันครับได้ทีละหลายๆอันใช่ไหมอ๋อนี่ไงมันเพิ่มไม่ได้นี่ ไม่ต้องกดบ่อยๆมากสุดก็นี่ครับ โอเค โอเคไปเรื่อยๆครับ ซอมบี้จะมาตอนไหนก็ไม่รู้แล้ว พอมาวันแรกฝนก็ตกเลยอย่างเงี้ย เราก่อไฟไม่ได้นะเนี่ย 6 7แล้วก็ เราจะครับเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวเป็นไข้ เอ้ย <laughs> กิ่งไม้ร่วงมาแล้วแถมเก็บของนอกบ้านออกเข้ามาได้ด้วย เทพ มันจะได้ใช้ไหมอ่ะ แต่เราก็มีปืนอยู่นะ โอเค เดี๋ยวคราฟอย่างอื่นก่อนแล้วกัน เตาอบ เตาอบมันทำอะไรได้ไหม เล่นครับ ใช้2อันนี้คือ อ๋อ มัน ใช่ไหม ไอเตาอบมันจะได้อันนี้ใช่ไหม งั้นเราสร้างเตาอบก่อนแล้วกัน อ้าว อ๋อ เวลาครับ ห้ามเดินนะครับ พอถ้าเกิดเดินปุ๊บมันจะ แคนเซิล แล้วต้องอยู่เฉย โอเค นี่ไงชาโค แล้วก็อะไรนะ อ่านไม่ทัน มันก็จะอยู่เลข4นะ เลข4แล้วก็กด โอเค เฮ้ย เตาอบวัง มันจะไฟไหม้ไหมอะ เอาตรงนี้แล้วกัน อ๋อ นี่คืออะไรวะ ไอรอน อินก็อต เอาถ่านแป๊บ แล้วนี่มันหาจากไหนอ่ะ ขอดูได้ไหมว่า โอเค ไหนวะ ไปเศษ มันเป็นเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อ เราต้องเอา stone hammer ไปทำใช่ไหม ชัวร์ นี่ไง เราต้อง craft stone hammer ก่อนนะครับ ได้ละ Can be craft at your workbench โอเค เฮ้ย เตียง โอเค เราต้องเอาเตียงก่อน เดี๋ยวไม่มีที่นอน ตอนคืนเราต้องไปฝ่าฟันซอมบี้นะครับ แล้วก็ มานอนที่เตียง เลข5 ตรงนี้ อันนี้ห้องน้ำใช่ไหม ที่เรา ตรงไหนดีอะ เราไม่ควร วางใกล้ ประตูมากเกินไปนะครับ เผื่อแบบ ซอมบี้เข้ามาอย่างงี้ เราจะลุกไม่ทัน หรือเปล่า ได้ไหมโอเค โอเค มีที่นอนละ เดี๋ยวนะ status เราบอกว่าเราหิว เราหิวแล้วเรา เดี๋ยว ที หิวแล้วง่วง นอนตอนนี้เหรอ ขอกินแป๊บ มันกินยังไงวะ เลข3แล้วก็กด คลิกใช่ไหม หายหิวยัง อ๋อ นี่ไง แต่เราง่วงนะ เรานอนก่อนไหม นอนก่อนดีกว่าเนอะ รีบไทม์ สัก2 ชั่วโมง ถ้าเราตอนนี้2 ทุ่ม 2 ชั่วโมง เที่ยงคืน แล้วจะตื่นมาทำไมวะ แต่ขอนอนงีบก่อนสักชั่วโมงนึงกัน น่าจะได้แรงอยู่ โอเค แล้วเราเพิ่งตื่นขึ้นมา ตกกลางคืนแล้วนะครับ มันก็จะคือขีดมันก็จะขึ้นมานิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ แล้วเรากินแอปเปิลไปแค่ลูกเดียวเอง เราทำได้บ้างอะไรได้บ้างอะตอนนี้ แล้วก่อไฟข้างในได้ไหม ไฟจะไหม้ป่าวะ ลองดูไหม ลองดูก็ไม่เสียหาย เอาหินไม่มี ออกไปหินแป๊บ อุ้ย ออกไปตอนนี้จะโดนซอมบี้กัดไหมวะ นี่ เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ย อุ้ย มันต้องไฟแล้วจังหวะนี้ โอ้ my god ซอมบี้บุก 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 เดี๋ยว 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 อู้ อู้ หยุด เอาปืนมา ยิง ยิงสิวะ กดเลขหนึ่ง reload reload สอง สาม อู้ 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 ขอโทษ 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 ยิง reload แป๊บ reload แป๊บ โอ้โห reload reload สมจริงด้วย สมจริงด้วย ยิง โอ้โห 2 นัด 3 นัด 4 นัดถึงตายครับ โอ้โห เรากลับเข้าไปก่อนแล้วกัน กลับเข้ากัน เฮ้ย ประตูเราทำงี้ทำไงวะ เดี๋ยว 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 ประตูพังอ่ะ เดี๋ยวนะ ทำอะไรไม่ถูกเลย เราจะคราฟประตูยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ประตู นี่บริเคด โอ้ย เรียกทำไงวะ แชร์ เดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เราต้องดูว่า ประตูมันสร้างยังไงนะครับ อย่ามาตอนนี้เด้อผี โอ้ย มันต้องนี่ใช่ไหม ไม่มีจริงด้วยอ่ะ มันยังไม่ขึ้นมาแน่เลยประตู บริเคดหรอ ว่าต้อง แล้วอันนี้มันหาไงอ่ะ อะไรวะ โอ้ตายละ โอเคครับ คือตอนนี้เราเจอวิกฤตว่า เรา ไม่รู้ว่าประตูสร้างยังไง เอา request food กับหิว เดี๋ยวขอกินก่อน เดี๋ยวจะคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวผมขอจบ การรีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันครับ โอ้ก็สนุกดีนะ แต่ถ้าเกิดรู้ว่าแบบ มันต้องรู้แบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะว่าอะไรมันสร้างยังไง ผมโดนซอมบี้ตีประตูแตกไปแล้วอย่างเงี้ย ไม่รู้จะนอนได้วะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเล่นก็ลองไปลองโหลด demo มาเล่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วตัวจริง ตัวเกมจะขายในวันที่ 22 นะครับ ผมพูดไปแล้วใช่ไหมต้นคลิป โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ นอนไปจะเป็นไรปะวะ เป็นไรไหม โอเคยังอยู่